ทุกคนตอนนี้อยู่ในช่องD JECTPro กันอีกแล้วผมกำลังเพิ่มเลือดขอจากพรพระเจ้าโอ๊ย ให้ขอพรก่อนได้ไหมเดี๋ยวชักปืนเลยนะ
ก่อนฉันกดไปที่เลย
ใกล้ๆอ้าวตายนะครับเกมนี้ เคยโหลดอยู่ตอนเด็ก
ไปล็อบบี้ไปล็อบบี้
เกมนี้โคตรสนุกเดี๋ยวผมเล่นเป็น EP เดียวกัน นี่ชักปืนเฮ้ย ขอพร ไอ้ขอพรโอ๊ยขอพรก่อนอยากตี ขอพร ตีโอ๊ยขอพรเอา ไม่เข้าเลย มีชักปืนโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยมันขอพรเลยตอนนั้น
กดเพ ทิ้งกดเพ ทิ้งกดเพ อืม
แล้วว่าเราต้องเอาของตรงนี้ เอาเป็นแบบนี้ บวกเล็ก แล้วก็ไฟ ไปที่ตัว อย่างนี้ แล้วก็นี่นะครับทุกคน มีพลังปืนก็ที่ชักปืน
ไม่มี
ปิวดิ ขอพรพระเจ้า โอ๊ย ขอพรก่อน ไอ้ขอพรก่อนขอพร
หมายถึง skill ในเกมอ่ะ
อ้าว ต่อยหน้าโอ๊ย
มีด้วยเหรอ skill ในเกม
ขอพรเพิ่มเลือดก่อนนะครับทุกคนโอ๊ย
ยังไม่รู้เลย
ขอพร โอ๊ยขอพรจากพระเจ้า ชักปืนโอ๊ยเจ็บชัก
โอเค hard whack every
เอ้ยโอ๊ย ขอพรนะผมขอพรก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอพรจากพระเจ้า
ไม่มีใครทำแบบเลยอะ
ไม่ใช่ทำแบบชักปืน โอ๊ยตอบ
ไปเจอกันตรงประตูนะ
บังอาจต่อยอยู่ทุกคนมันต่อยผมอยู่นะครับทุกคนแต่มันต่อยผมไม่เข้าเพราะผมขอพรจากพระเจ้า มาดิ ทุกคน มันต่อยโอ๊ย โอ๊ย มันอาจต่อยผม
กูไม่ใช่รู้
มันต่อยผมต่อยทีนี่ขอพร มันจะพระเจ้าโอ๊ย ขอพรก่อนนะครับ โอ๊ยมันเจ็บมันเจ็บ ต่อยหน้า อ้าวตาย
น้ำแอปเปิลมาลีมี
ตาย
เรามาหาฉันทำไม
ผมสะกดไปที่สกินมีพลังให้เพียบเลย
วอเตอร์บอโรอะไรอ่ะ โอ้ย
มีพลังเยอะเลยอุ้ยทุกคนผมเจอกับมนุษย์ไฟ อ้าวขอพร อ้าวขอพรผมเจ็บ
เราได้เค้กพิซซ่าวอเตอร์บอล
พระเจ้าโอ้ยมันต่อย โอ้ยต่อย มันต่อยมันตายต่อยผมไม่ย้ำเลยทุกคน มันต้องมีนี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่จะมีเหล็กด้วย ก็ส่วนนี่เอามันออก ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วส่วนสกินเราจะ
อืม
การยิงเป็นเตะไหม ทุกคนการยิงเป็นเตะนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเท้าเราแรงเราจะได้เตะมัน เปิดมาผมจะเตะมันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมจะพยายามเตะมัน
ชุบเร็วอ้วนคนนี้มีแม็กเนตทำไมไม่ช็อกอ่ะ โอ้ยโง่มาก
ตรงนี้นะครับ
โอ้มีคนมีแม็กเนตช็อกไม่เป็น
พร้อมเขาไปกดรูปแม็กเดท ตอนนี้นะครับทุกคนผมขอสวดมนต์อะไรประเทศที่โอ๊ย อยากให้เตะหน้าเตะหน้า เตะหน้า สตาร์วอลเคยนะครับทุกคน โคตรสนุก
Toothpaste
เราจะมาเล่นเกมนี่แหละเล่นเกมนะโคตรนานเลย 62% ตั้งแต่100เป็น 62% เพราะเกมนั้น เกมเดียวนะครับทุกคน แบบนี่คืออะไรอะสตาร์ครีมไต่กัน มีอะไรสักอย่าง
อู้
ช่วยมันอยู่
อู้
คืออะไร ถ้าฟ้องมือบ้าเลย
ไม่รู้เมื่อกี้มันตามฉันอยู่โอ้ย toothpaste ก็หยิบไม่ได้อีกอะเลย
เนี่ย แบบนี้ อ้าว ท่าเดียวกันเลยตี ตี
โอ้ฉันอยากกินเกมฉันไม่ได้เออคนนี้มันหยิบอันนี้ได้เลย
สตาร์ครีมด้วย เรียบร้อยสตาร์ครีมตาย
ถ้าหนูหยิบ NPC ฉันเสีย NPC ได้หยิบก่อน
ทุกคนสตาร์ครีมตาย
หยิบก็ไม่ได้โอ้ยเธอเกมฉัน lag แบบ
นี่คืออะไร
lag มาก
โอ้ผมได้ออติมัส ผมได้ออติมัสตายแน่ทุกคนมันตายทุกคนใช่ไหมครับทุกคนมันตาย เรียบร้อย เสร็จเลยโอ้ไม่ก็ทน มีแค่ออติมัสเป็นโหด ก็โหดแหละเพราะว่าออติมัสมันเป็น ของ ดีนะครับทุกคน
อะไรเธอ
ขอไปฉี่ ก่อนนะครับขอไปปวดฉี่
อืม ไม่มีใครรู้จักเลย โอ้ยทำไมฉันแบบนี้เธอที่มีแบบไม่ได้เด็กก็เลย ยากขึ้นเลย
Doomsday Last Survivors. Play now.
เครื่องต่อไปฉันจำไม่ได้เครื่องอยู่ไหนก่อน ฉันเหลืออีกหนึ่งอันแล้วฉันหาเครื่องไม่เจอดิ เครื่องสแกน โอเค
ผมกลับมาแล้วทุกคน ผมกลับมาแล้ว ไงต่อ ผมกลับมาแล้วอ้าว ช่วยด้วยอ๋อ นี่ครับผมกลับมาแล้ว
นี่ไง
เมื่อกี้บัตรฉี่
พัมกินบอลบอล
โอเคผมกลับมาแล้วนะครับทุกคนนี่
เจ้าพัมกิน
แก๊งสปาร์ตันต่อยออติมัสต่อยกัน